รักแร้ขาวมากค่ะ ใครนะคะสนใจนะคะ ก็ไปซื้อค่ะ ที่พี่จ๊ะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ชื่อว่า Shenee นะคะ คือสำหรับพี่จ๊ะนะ คือเอาจริงๆนะ คือเราอะเป็นคนเวลาที่เราจะรับรีวิว หรือเราจะรับพรีเซนเตอร์ทุกตัวจะยืนยันนะคะ จะต้องใช้ก่อน อย่าง Shenee เนี่ยก่อนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็ใช้ก่อน เพราะว่าเราให้เขาส่งมาใช้ คุณเข้าใจไหมพอใช้แล้วรู้สึกว่า คือประเด็นน่ะมันมีข่าว คือจ๊ะไปให้ข่าวว่าจ๊ะเป็นคนกลิ่นตัวเหม็น แล้วก็ต้องแบบถ้าวันไหนไม่ได้ทารักแร้อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นตัวจ๊ะจะเหม็น แบรนด์นี้ก็เลยติดต่อมาพอติดต่อมาเราก็ขอดูเอกสารอย.นู่นนี่นั่นบาบาบาใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าส่งมาให้เราใช้ก่อนพอส่งมาให้ใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเค ก็ไม่ได้ใช้แค่แบบ2 วัน 3 วันไม่ใช่นะคะ ก็ใช้อยู่ประมาณครึ่งเดือนนะคะ คือพี่จ๊ะเป็นคนไวต่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ คือเรามีปัญหาทางด้านนี้อยู่แล้ว แล้วพอเราใช้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ผลอะแป๊บเดียวฉันรู้เรื่องมันไม่แปลกนะคะเรื่องครีมรักแร้อีกนะคะ ใช้เยอะมากพูดเลย มีทั้งตัวที่ present แล้วก็ไม่ present ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีสำหรับพี่จ๊ะนะคะ ลูก Shenee นะคะ ชื่อ Shenee นะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องครีมรักแร้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อ Shenee ก็ได้จ๊ะไม่แบบว่ามึงเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้มึงก็มาเชียร์ไม่จำเป็นนะคะ เลือกใช้เลย เราต้องลองด้วยตัวเอง คุณขาไปลองด้วยตัวเองนะคะ เราก็สัมภาษณ์ไปว่าเรามีจุดบกพร่องก็คือ เรามีกลิ่นตัวที่แบบแรงอะเราไม่ได้เป็นสาวเปรี้ยวอย่างเดียวนะกลิ่นตัวเราเปรี้ยวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นข่าวปุ๊บก็มีอยู่แบรนด์หนึ่งชื่อแบรนด์ว่า Shenee นะคะ แบรนด์ว่า Shenee นะคะ ที่พี่จ๊ะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เพิ่งมาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ประมาณไม่ถึงเดือน คือจ๊ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่ว่า อีดอกมีตังมาแล้วก็จ้างกูได้ไม่ใช่นะ Shenee ที่เขาขายกันนะคะ หนูลองไป search หาเลยนะลูก ที่เขาขายกันก็จะมี 390 Shenee เป็นตัวนี้ เดี๋ยวทาให้ดูเลย เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ Shenee นะคะ เชื่อนะคะ เพราะว่าจ้าแรงมากเอาอยู่จริงจริงอีเอ๋ยเนี่ยและอีเอ๋ยรู้จัก Shenee ด้วยเอาอยู่จริง ๆนะคะ นี่ จะถ่ายอย่างนี้นะคะ คือจะเป็นคนเหงื่อเยอะอะคุณเข้าใจไหมจ้าก็จะพกใส่กระเป๋าไปเลย แล้วเวลาสมมุติว่าคือเวลาจ้าจะบอกว่าเวลาที่คนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวนะคะ แล้วเดินออกไปข้างนอกแล้วแบบ เหงื่อมันไหลเนอะ และสมมติว่าอีที่ใช้ เขาเรียกว่าอะไรมันไหลออกไป และกลิ่นตัวเราจะมีอะไรเงี้ยฉันก็จะฟักออกมาอะไรเงี้ยคุณเข้าใจอารมณ์นี้ปะ ทาตัวนี้แล้วต้องใช้พวกโรลออนอีกไหมคะคือจะไม่ได้ใช้อะค่ะจะพูดตรงๆนะ ไม่ได้พูดในฐานแบบมึงเป็นพรีเซนเตอร์จ๊ะไม่ต้องซื้อ เชื่อจ๊ะไม่ต้องซื้อก็ได้ เชื่อจ๊ะนะจะพูดตรงๆนะ ไม่ใช่ว่าพี่ซื้อเลยค่ะวันนี้โปรโมชั่นมากๆค่ะ390ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องซื้อ เอาจริง Shenee ระงับกลิ่นด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะ Shenee เนี่ย หลักๆของเขาก็คือระงับกลิ่นนะคะระงับกลิ่นแล้วก็รักแร้ขาวลดหนังไก่ นะคะแล้วก็เวลาเราข้อศอกดำหลังคอเราดำต้นคอดำอะไรอย่างเงี้ยเข่าดำ ขาหนีบดำแคมอะใช้คำแคมอะตูดดำก้นดำอะไรอย่างเงี้ยลองเอาไปทากันนะคะ ช่วยระงับกลิ่นด้วยไหมแม่ช่วยค่ะสำหรับพี่จ๋านะลูกเดี๋ยวจะหาว่าแม่เอามาแล้วไม่เห็นช่วยเลย สำหรับพี่จ๋าช่วย อ่ะพี่จ๋าพูดตรงๆ แต่บางคนเอาไปไม่เห็นช่วยเลยพี่จ๋า เอาอีกแล้วเดี๋ยวกูโดนด่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย390ลองไปหาซื้อกันนะคะอันนั้นนะพี่จ๋าเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะคะแต่สำหรับจ๋าโอเคมากเพราะว่าของจ๋าไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นเลยวันหนึ่งไม่มีเลย แล้วก็ส่งตรวจสารแล้ว เข้าใจปะ ไม่มีสารคือลูกจ้ามันเป็นผู้หญิงเปรี้ยวๆนะผู้หญิงแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่ไอ้เหี้ยแม่งกลิ่นตัวเหม็นมากเป็นหาเหี่ยวอะไรอะเหมือนเป็นกรรมอะคุณเข้าใจปะ อันนี้เรื่องจริงนะ แล้วเราเป็นคนตรง แล้วข่าวสัมภาษณ์ว่าเราอะมีข้อบกพร่องในร่างกายอะไรเราก็บอกไปเลยว่าฉันกลิ่นตัวเหม็น เหม็นมากแต่ตอนนี้เราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวเราก็จะ ใช้คำว่าอะไรอะขวนขวายเนาะหาผลิตภัณฑ์ที่ทาแล้วลดกลิ่นตัวระงับกลิ่นตัวฉันอยู่แบบ ได้ทั้งวันอะเพราะบางทีฉันไปเล่นงานหรือว่าไปถ่ายรายการอะไรเงี้ยไปเจอคนเยอะอะอีเหี้ยหน้าตาซะเซ็กซี่เลยเข้ามากินตัวเหม็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะแต่ซะเป็นคนที่ ชอบถอดรักแร้ คนที่ชอบถอดรักแร้จะทำให้มีหนังไก่นะคะนี่ตัวนี้นะคะ Shenee นะคะ